สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน FC ชัยประสิทธิ์ออโต้ช่างเล็กเนาะ หน้าร้านอยู่ห่างบิ๊กซี่เอ็กตารามอินทรากับบิ๊กซี่หนองจอกเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ช่างเล็กสิพา FC สู่ผู้สู่คนมาเบิ่งครับผม Fortuner แชมป์ปี 2013 ตัวสุดท้ายเลยตัวท็อปสุดเลยเนาะมาเฮ็ดหุ้มเบาะหนังแบบสวมทับกับทางร้านมาเฮ็ดหุ้มเบาะหนังแบบสวมทับกับทางช่างเล็ก Fortuner แชมป์นะครับตัวนี้ภายในจะเป็นโทนดำทั้งหมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเบาะเดิมนะคอนโซลแผงข้างประตูจะเป็นโทนดำทั้งหมดนะครับผมลูกค้ามาทำเป็นตัวเบาะหนังแบบสวมทับกับทางช่างเล็กเนาะก็ คือลูกค้าแบบประมาณว่าอยากได้เดิมๆทุกอย่างเลยเดิมๆมาก็มันก็จะเป็นเบาะหนังสีดำได้สีขาวเนาะหรือสีเทาๆเนาะลูกค้าก็เอาลายเดิมทุกอย่างหมดเลยไม่มีลวดลายอะไรก็คือเดิมๆนะครับ นะฮะก็จะทำ แบบ ลายเดิมหนังเดิมสีเดิมนะเพราะว่าไม่อยากจะไปเปลี่ยนแปลงอะไรรถลูกค้าชอบเดิมๆนะครับผม ถ้าเป็น Fortuner เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นตัวแชมป์เนี่ยมันจะมีอยู่2สีเนาะภายในสีเบจกับสีดำแต่ถ้าเป็นตัวสุดท้ายเลยเนี่ยมันจะเป็นสีดำนะครับอยากให้ FC ดูตรงโหนกนี้นะครับเห็นไหมครับถ้าเป็น Fortuner มันจะมีโหนกขึ้นมาเนาะนะครับทางช่างเล็กก็จะทำเก็บงานแบบนี้ให้เลยนะครับ คืองานของเราก็อย่างที่กราบเรียน อย่างที่บอกนะครับผมว่าของผมเนี่ยเวลาทำเนี่ยผมทำตาม ตรงรุ่นทำสเปคเดิมของรถให้เลยนะครับงานจึงออกมาเนียบเรียบสวยนะครับให้ดูตะเข็บนะฮะด้านข้างการเข้ารูปเข้าร่องเข้ารอยด้านข้างนะครับตรงส่วนนี้นะครับ FC ลูกค้าครับเห็นไหมครับมันบ่มีรอยย่นเลยเพราะว่าของเฮาใส่งานใส่หนังคุณภาพแล้วข้างในผมก็ใส่ตัวแผ่นซับกันเชื้อรากัน ไล่ฝุ่นให้ลูกค้าพร้อมเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูด้านซ้ายอันนี้ด้านซ้ายเนาะครับเห็นไหมครับ ด้านคนขับเด้อพี่น้องเด้อด้านคนขับเนี่ยมันจะเป็นเบาะไฟฟ้าเนาะนะครับผมก็จะทำยากนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นเบาะตัวเบาะมือหมุนธรรมดาก็ จะไม่ยากเท่าไหร่นะครับให้ดูโหนกนะครับให้ดู ถ้าใครสนใจถ้าใครชอบนะครับว่าโอเคงานช่างเล็กสวย เข้ารูปเนียนดีอยากจะทำก็แวะมาครับขอบพระคุณลูกค้าหลายๆครับลูกค้าคันนี้ขับรถมาจากพระประแดงครับ เห็นใน YouTube ของทางช่างเล็กมันงามมันเนียน มาเฮ็ดครับขับรถมาจากพระประแดงเพื่อสิมาเฮ็ดเบาะโดยเฉพาะเลยครับลูกค้า นะครับมาจากพระประแดงวสันวะ ตอนแรกผมก็พูดหรอกว่าลูกค้ามาแต่ไส พอดีเมื่อกี้ถามลูกค้าลูกค้าบอกว่ามาจากพระประแดงวสัน มาตะไก่เลยครับพี่น้องเนี่ยครับผม แกบอกว่าแกเห็นงานใน YouTube ในรีวิวผมแล้ว แกว่าเออมันงามดีมันมัก เพิ่นมักเพิ่นก็เลยมาเนาะทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าใส่ของนะครับ ทางช่างเล็กก็มีให้ แต่เบาะมันตึงจริงนะมันเนียนจริงๆนะของทางช่างเล็กเพราะว่าเขาของเราใช้งานหนังที่มัน ต้องบอกว่าหนังคุณภาพอะครับ ผมคันหนังบอดีเนี่ยตรงขอบนี่เนาะ ตรงขอบเนี่ยจะเป็นรอยเป็นย่นๆเป็นเส้นๆเลยนะครับ แต่ของทางช่างเล็กเห็นไหม นะครับผมมันจะเข้ารูปมันจะเนียนมาก มันจะตึงมาก มันจะแบบ ถ้าพูดถึงว่าถ้าคนไม่รู้มาถามเนี่ย บางทีก็อาจจะดูไม่ออกด้วยซ้ำว่าเป็นงานสวมทับนะฮะแล้วตอนนี้หลายคนบอกว่าโอ้ยก็เอาตาแนวเฮ็ดแล้วหมดแล้วมาไทยกันเบิงอธิบายนี่เฮ็ดเป็นหยังคือบอกมาให้เบิงเนี่ยนี่มือนี่สร้างเล็กเหลือฟังนี่ไว้ นะครับผม อันนี้คือยังไม่ได้ทำนะครับผม นะฮะให้ดู เดี๋ยวช่างเล็กให้ดูเปรียบเทียบระหว่างทำเสร็จกับยังไม่ได้ทำเนาะฝั่งซ้ายนี่ช่างเล็กทำเสร็จแล้วนะ ไอ้ฝั่งขวานี่ยังไม่ได้ทำนะครับผมให้ลูกค้าดู เพราะว่าลูกค้าหลายท่านหลายคนก็บอกว่า เอาแต่ทำเสร็จมาหมดแล้วมาถ่ายมารีวิวให้เบิงมารีวิวให้ดู เออเอานี่ช่างเล็กให้เบิงแล้วครับผม ตอบคำถามลูกค้าได้เลยครับว่าฝั่งซ้ายทำเสร็จแล้ว ฝั่งขวายังไม่ได้ทำเด้อ ฝั่งขวานี่ยังคือ มากระลดอยู่ให้ดูข้อแตกต่างนะครับผม นะครับว่ามันแตกต่างกันตรงไหนนะครับทำแล้วกับไม่ได้ทำเนาะพักมือใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับ fortuner นะครับพักมือช่างเล็กทำงานให้ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เก็บงานให้เหมือนเดิม พับเก็บเหมือนเดิมนะฮะให้ดูเห็นไหมครับ มันจะโหนกนูนออกมาน้อยนะครับ ผู้ใดว่าถ้าไอทำพักมือเนี่ยบางรถบางรุ่นนะ ช่างเล็กบอกก่อนนะ มันก็ไม่ได้แนบสนิทอย่างนี้นะบางทีเวลาพับลงมันก็จะอ้าๆอย่างนี้หน่อยนะครับ เป็นบางรุ่นนะครับผมคือมันเป็นงานสวมทับบางทีมันจะให้มันเหมือนงานเย็บมันก็ไม่เหมือนซะทีเดียวนะครับผม ชอบกดไลค์กดถูกใจชอบอยากได้แบบนี้กราบเรียนเชิญครับ หน้าร้านอยู่ห้างบิ๊กซีเอ็กต้ารามอินทรารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับทางช่อง YouTube ช่างเล็กด้วยช่องชัยประสิทธิ์ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับผมด้านซ้ายนะครับ เมื่อกี้ที่ช่างเล็กให้ดูข้อแตกต่างนะครับผมตอนนี้ก็คือติดตั้งเสร็จเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อภาพมันเบลอเออเนี่ยได้แล้วครับผมเนี่ยที่ช่างเล็กติดตั้งเสร็จนะครับ คือด้านซ้ายตอนนี้คือทำเสร็จสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับผม มักชอบมาอุดหนุนช่างเล็กได้ขอบคุณลูกค้าหลาย ๆ ครับ เดินทางมาจากพระประแดง มาเห็ดบอกกับทางช่างเล็กขอบคุณหลาย ๆ ครับ สวยไหมครับผม สวยนะ ขอบคุณมาก ๆ ครับผม